นี่สัมภาษณ์ เอาหายไปไหนคนนึงอ่ะ ไอ้กันเร็ว ไอ้ที่สุดแล้วจริง มาเธอมันนั่งอยู่นี่ นี่มันนั่งอยู่
พี่พศนะครับพี่พศจัดฉาก
กันอยู่ไหนกันน่ะ
โดน
โอ้โหเขาเป็นตัวจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นการแสดงนะคะลำบากใจมากเลยอ่ะลำบาก
เอาใครถ่ายอ่ะ เสร็จยังเสร็จยัง คุณจะได้เริ่มเล่นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มาพร้อม
แค่นี้นะ
พร้อม
ลำบากใจจริงๆลำบากใจจริงๆนะคะเพราะว่ามันคือการแสดงเราไม่ทำก็ไม่ได้เพราะ
Action
ผู้กำกับเขาใช้
ไปเลยพี่โตขึ้น
เป็นนักแสดงมันเปลืองตัวนะแม่เนาะบางทีเราก็
จะบานใจเหรอเดี๋ยว
บางทีมันลำบากใจนะแม่
เดี๋ยวไปดูก่อนเขาอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพี่แพรรี่ก่อน ไปเซลเขามาเมื่อกี้ <laughs> นี่นี่เห็นยังเห็นยังทุกคนเห็นยัง ไปเซลมาไปเซลมา เฮ้ยตอนแรกว่าจะเซลว่า คนในรูปหล่อทุกคนเลยครับ แก๊งบอยแบนด์อะไรเงี้ยว่าจะแซวอย่างเงี้ย ตลกเลย จะได้หายข้องใจสักที รักฉันจริงหรือเปล่า ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า แกบอกว่า ฟอร์ดไปเมนแกว่าชอบนักนะ เขาก็เลยมาตอบว่า มันคือการแสดงนะคะที่รัก แสดงเก่งนะเราเนี่ย <laughs> แสดงเก่งนะเราเนี่ย เออ หึงก็พูดไป โอ้ย หึงหรอก แกน่ารักจะตาย ใครจะกล้า แกไม่กล้าหรอก จริง แกไม่กล้าหรอก ใช่ไหมทุกคน